แล้วนี่เหรอ
สบายดีพี่น้อง
ดูมาดูมา
แม่
อ่าดูดิอ่ะทุทุทุเออ
จ้าลูกจ้า เอาหยังเอาหยัง
เอายังเอายังเอายัง
เอามาในแม่ผมออกไปยัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ฮอดบ่พ่อสมบะพอดีบ่
เอาตัวไหนลูกเอาตัวไหน เอาตัวไหน บ่ได้บ่ได้สิไปเล่นน้ำนะ
พอถึงเขามาแล้วมันจะออกไปดึงอยู่เนาะ เอาตีนออกไปตีตีนมันน่ะ เข้าซักออก
นี่นี่นี่ตัวนี้
เข้าดึงไป
อืม สั่งมอสิตีกันนะ พี่น้องปองปาย
สิลงได้ไหมเอาลงบ่
ลงรถ
หิวนะ
ลองถือกีนวดเด้อ หัวเข่าแล้วนะ
เฮ็ดได้ได
แล้วน้ำเย็นๆมาให้ลูกกินเลยเว้ย
อี กินน้ำต้มยังไม่อยากน้ำเย็น
กินกันไม่ได้กินกันหรอก
หัวเข่านะ
เอาไปเฮ็ดได้ไดจ้ะ
ปอกแข็งมันนี่ค่ะ
จับอยู่ใส่ ลูกยืน ลูกยืน
หอมเบิดบานนี่ป้าตัวเครื่องเด็กน้อยก็เต็มเนี่ย
เออ เด้อ ยังลูกยังยัง เออเออเออ เออ
จับมันขึ้นนั่งเครื่องนะชิ้น
ทุ่งใส่
นะ
เที่ยว เก่าแล้วทุกคนตาย
อ้าว
ลูก อีน้อยนะเฮ้ยมออยากขึ้นไปนั่งหั่นแหละอยากถ่ายรูป
ไม่ใช่ อ่า บ่เห็นหน้าจ้ะ
ขึ้นได้บ่มอ
เอื้อยบ่
อืม ขึ้นได้แล้วเอาขึ้นขึ้นบ่ว่าสิเอาขึ้น หึหมอ
นี่หยัง
แล้วเวลา
หยัง
ฉากโทรศัพท์จะถอดมาติ
บ่ได้โทร
ไพ่กระเป๋ายังใช่
โดย
ลังหลุดไหลมาเด้อ เกี่ยวแขนจะท่าดีมันบ่มีบ่อนยวมขึ้น
บ่มีหม้องจับ
ไปขางมันพูดไปขางมันพูด
อ้าว อืม เออ
<laughs> สูตรเอื้อยตอนสองปี
อิหยัง
มอปีปลายมาใส่ได้เชย
ตั้งไข่ลมตั้งไข่ลมตั้งไข่ลมป้าตั้งไข่ลมตั้งไข่ลมบ่กล้าเฮ็ดมันบ่คืออยู่ห้องอยู่ห้องแล้วมันนุ่ม อันนี้ยันลมลงยันเจ็บพูนตาตีนกายขึ้น ไกลขึ้นไม่ใช่ ไกลขึ้นไม่ใช่ โดย ยังลูก หาทางหาทางหาทาง หาทางหาทางขึ้น
ขี้โป้เด้อค่ะ
จะก้มข้างซ้าย หาทางขึ้นหาทางขึ้น โอ้หนีบจนหนีบ หนีบหายังไง ยัง หนีบครับเด้
มาใกล้ฮะบ่มาใกล้เลยมัน
มันทูลายเลยเจ็บหลังตีนจนว่า <laughs> เอาขึ้นข้างเลยค่ะ งอขึ้นได้บ่บ่ได้มันจูเด้ น่ะ เอาขึ้นจนย่อ
เฮ้ยเสาตัวนี้มันคือน้อยเนาะ
เนาะ
เสาตัวนี้สบายลีเนานั่งสมเกย แทงน้ำดูดลงหาที่คักเนาะ
ก็ดูได้เลย แล้วมือบนอยู่มือมือเนาะ
<laughs> เรื่องงานนะ ฮะ ปากปากปาก เอาจองให้เอาจองให้ เฮ้ยอะ อยู่ถึงนาดีมันบ่ ประตูสี่บ่เฮ็ดประตู
อย่าง
นะ เฮ็ดแขนน่ะอย่ากุ้งนะเวลา
ฝุ่นได้สิลงได้อันสูงๆนี่ก็ได้
มันสิลง
โอ้ย
<laughs> ป้ามันดูสิมันสิไปไส
สิไปเอาอันนั้นแหละ
โอ้ยังบ่แล้วบ่เสื้อตู้เสื่อมตู้เสื่อมก็ยังบ่ถอดปลั๊กไฟปลั๊กพื้น อีน้อยมันบริคารแนวนี้อีน้อย
โอ้โหไม่
โอ้ย อันนั้นคือตั้งให้
จักนอนได้หาวได้
อืม
ไปเที่ยวเมื่อคืนมา
อ๋อ
ผัว น้ำหมอกลงบอกคิ้วคิ้ว ไข่บ่ไก่เป็นจังไดไข่ ไก่เป็นจังได เจ้าละไอนะ
ยัง
เกาะหัวเด้อ
โอ้ยคือพอตีนแตก คือให้อีก เยียบเอาไปไปบักมันมากจ้ะ
ไปเก็บกระปูกระป๋องไว้ขาย กระสอบอยู่ไสเนาะ
มันมี หมัดของเขาเนี่ย ดูว่าแล้ว
ที่มือไกลที่เปาะ อิหยังในมือ
ขี้ดินเลยสัตว์
คือขำเอว เป่าให้แหน่
เบิ่งพอเบิ่งให้ แห้งจนเป็นห้อย ใส่ข้างนี้เด้ เศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
อืมมันต้องกิน
แม่แก้ออกบ่ฟ้าเลยเป็น แน่ชัดอีกแล้ว
มันหลายอันก็เลยเอา
ว้าวเต็มอยู่บ่ได้ละ นาน
ให้สินปัดติล่ะ
เต็ม เต็มอยู่ ไปขึ้นทางนี้ก่อนไปพอสิปัดไป เต็มการไปประเทศกระถือแล้วเจ้า น่ะ
เนี่ย
เออมักนะ
อืม อิหยังปากสินก้มก้มลง
นี่ดิ ปูนน้อยๆนี่อ๋อเป่าให้มา
เป่าให้แหน่
เศร้าเลยลูกเศร้าเลย ปานนี้อยากให้พ่อเป่านี่นะเฮ็ดการไปแล้วก็หยุด น่ะ
น่ะ
เอาไป น่ะเอาลง เอาไป อืม
อีขี้ดื้อใหญ่เอ้ย หึ
เอาหมอสิโดนนั่น
จุงานกันเนาะทีมนี้
อืม
ก็เฮ็ดนี่สิฮอดเดือนหกเลย สิบ่เดือนสี่ เนาะเว้ย ยังอีกเดือนเดียวเองเนาะ วันก็จนค่ำบ่
มื้อ ประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มปลาย
จะได้เลิกนะ ถ้าจะเห็นหุง
เอาก็พวกโซลาร์เซลล์มันก็เป็นห้องเนาะ
เข้านำบ่มุนก็ว่า
อยากดื้อ แม่นแต่ว่า ตะเวนตกเลยทีนี้เนาะ
หึเฮ็ดหยัง
ย่างเลยนะ
ควายมาบ่เด้อ
บ่เห็นไฟ
ควายมาเด้
บ่เห็นบ่เห็นจะโต เห็นแต่ลาวยัง
ให้ชินให้ชิน
แม่ตกตาย
ถึงบ่นี่